เอาไปไหว้พระกัน ใครผ่านไปผ่านมาก็เด็ดเอาไปเลยนี่ ไม่ได้หวงกันหรอก อยู่หน้าบ้านนี่ อยู่ติดกับถนนนี่แกเอ้ยนี่ นี่ อย่างสวยอย่างงามนี่แกเอ้ยนี่ สวัสดีครับ จากช่องพรไพศาลชาเนลเด้อ วันนี้จะพามาดู เนี่ย ต้นรางจืดมันออกดอกเต็มเลยแกเอ้ย นี่ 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 ดอกมันน่ะ เนี่ยเป็นพุ่มเลยแกเอ้ยนี่ ออกดอกอย่างคักเลยนู่น โอ้ ดู เขาว่ารางจืดออกดอกจะมีโชคมีลาภแกเอ้ย นี่ นี่ ได้โชคได้ลาภอีกแล้ววะแกเอ้ยนี่ ได้โชคได้ลาภแบบไหนเนาะนี่ ที่ได้กินลาภนี่แกเอ้ยนี่ พี่น้องมาดูเด้อนี่ มาดูกันนี่ ต้นรางจืด เถารางจืดมันออกดอกเต็มเลยแกเอ้ยนี่ ออกลูกออกหลานเป็นพั่วเป็นพวงเลยแกนี่ นี่ ก็มาดูทั่วนี่ เนี่ยไม่ได้ขี้โม้เด้อแกเอ้ยนี่ นี่ ออกเป็นพั่วเป็นพวงเลยนี่ เนี่ย ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับนี่ โอ้ ปกติมันก็จะออกแต่ดอกนี่ มันออกลูกออกหลานเต็มเลยแกเอ้ย เป็นดอกออกลูกเนี่ย ลูกมันกำลังออกเต็มเลยนี่แกเอ้ยนี่ เต็มเลอะนี่เลยเนี่ย เนี่ย มันอยู่บนเลอะนี่เลยแกเอ้ยเนี่ย ข้างในบ้านนี่ นี่ โอ้ ยังคักเลยเนี่ยแกเอ้ยเนี่ย นี่ เต็มเลย โอ้ ดู อย่างคักเลยแกเอ้ย นู่น นู่น อยู่บนนู่นน่ะ มาดูกันเด้อ ต้นรางจืดมาออกดอกเนี่ย อย่างคักเลยแกเอ้ย พามาดูดอกแคเนี่ยเด้อเอ้ย ว่าจะได้แกงส้มก็ไม่ได้แกงส้มสักทีนี่แกเอ้ยนี่ อย่างหลายเลยนี่ วันนี้มาหาดูแถวๆ เลาะๆ บ้านนี่แหละแกเอ้ยนี่ ดอกแค นี่ ไปแกงส้มไอ้อย่างอร่อยเลยแกเอ้ยนี่ โอ้ นู่นน่ะเป็นพั่วเป็นพวงเลยแกนู่นน่ะ ไปดูนู่นน่ะ แกดูน่ะ เนี่ย ไอ้อย่างหลายเลยแกเอ้ยนู่นน่ะ เต็มเลยนู่น ดอกแค เด็ดไปแกงส้มก็ไม่มีเวลาเด็ดไปแกงเลยแกเอ้ย ตอนนี้กำลังหาทำคลิปอยู่ตอนนี้ ไม่รู้เอาอะไรแล้วก็นี่แหละ หาถ่ายคลิปเลาะๆ บ้านนี่แหละแกเอ้ยนี่ เลาะๆ กำแพงเนี่ย มาดูกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ ดอกแคด้วย โอ้ย อย่างดกเลยนู่น ขนุนอย่างบนยอดนู่น มันจะฟันให้ลงมาเด็ดเอาไปแกงส้มน่ะ ข้างบนยอดเนาะไม่ถึงดอกแกเอ้ยเนี่ย นู่นสูงอะนู่น ไอ้สูงอะ ไอ้สูงก็จะตัดมันลงมานะแกเอ้ยนู่น โอ้ สองต้นเนี่ยอย่างสูงเลยแกเอ้ยเนี่ย นู่นต้องใช้บันไดปีนขึ้นไปเก็บ มันก็ตัดออกมาให้มันเหลือครึ่งนึงนะแกเอ้ย ก็ได้เก็บได้เนี่ย โอ้ อย่างอร่อยเลยแกเอ้ย แกงส้มดอกแคเนี่ย นู่นนะแกเอ้ย นู่น มันเป็นพั่วเป็นพวงเลยเนอะ โอ้ นู่นนะ โอ้ อย่างงามเลยดิ เอาไปแกงส้มกินอย่างอร่อยเลยแกเอ้ย ครับ เดี๋ยวพามาดูดอกดาวเรืองนะแกเอ้ย นู่นขึ้นดอกอย่างงามเลยแก ตอนเย็นๆ แบบนี้ โอ้ ดูนู่น อย่างสวยเลยแกเอ้ยนู่น เอาไว้ไหว้พระเด้อ วันนี้วันพระ เอามาไหว้พระอย่างดีเลยแกเอ้ยนี่ ไม่ได้ปลูกขายปลูกอะไรดอก ปลูกเอาไว้สวยงามเฉยๆ เนี่ย หน้าบ้านเนี่ย นี่ยาวไปถึงนู่น พาไปดูนู่น อย่างงามเลยแกเอ้ยเนี่ย อยู่หน้าบ้านเด้เนี่ย อย่างสวยแกเอ้ย ใครขี่ไป รถขี่ไปขี่มาเขาก็มอง มาขอก็ไม่ว่ากันดอกเนี่ย มาเอาไปเลยเนี่ย ไม่หวงดอกแกเอ้ยเนี่ย เนี่ย เอาไปไหว้พระกัน ใครผ่านไปผ่านมาก็เด็ดเอาไปเลยเนี่ย ไม่ได้หวงกันดอก อยู่หน้าบ้านเนี่ย อยู่ติดกับถนนนี่แกเอ้ยเนี่ย นี่ อย่างสวยอย่างงามเนี่ยแกเอ้ยเนี่ย มาดูดอกแคนี่อีกต้นหนึ่งนี่ โอ้ อย่างดกกันเลยต้นนี้แกเอ้ยเนี่ย ไว้แกงส้มเนี่ย อย่างดีเลยเด้นี่ นี่อยู่ข้างนอกแล้วนี่อยู่หน้าบ้านนะนี่ สองต้นนั้นอยู่ในบ้าน ต้นนี้อยู่นอกบ้านเนี่ย ต้นนี้ใครไปใครมาเขาก็เด็ดไปกันจนเอ้ยเนี่ย น่ะ เต็มเลยแกเอ้ยเนี่ย กินไม่ทันแล้วเนี่ย ใครอยากกินก็มากิน ไม่ได้ว่ากันดอก หน้าถนนเนี่ย นี่ ใครอยากกินก็มาเด็ดไปกิน ที่เขาก็เด็ดไปกินกัน แบ่งกันกินคนละนิดละหน่อยแกเอ้ยนี่ นี่ ไม่หวงกันดอกแกเอ้ยเนี่ย มาเอาไปกินกันเลยนี่ หน้าบ้านก็สองต้นสามต้นเนี่ย อยู่ในบ้านอีกสองสามต้น ไว้แกงส้มแกงอะไรกินกันนั่น บริเวณหน้าบ้านนะแกเอ้ยนั่น มันจะแห้งแล้งสักหน่อยเด้อวันนี้ แกดูนะ นี่ก็มี ตรงนี้ก็มีนี่ ทางต้นดาวเรืองเนี่ย งามงามนี่แกเอ้ยเนี่ย แต่อยู่สูงเอ้ยเนี่ย สูงสูง เอาไม่ถึงก็มี เนี่ยจะพามาดูมะนาวปีนี้อย่างแพงเลยแกเอ้ย ลูก 4 บาท 5 บาทนะแกว่ามะนาวปีนี้ อย่างแพงนี่ก็ไม่ได้ซื้อเขาดอกแกเอ้ย ก็แจกพี่แจกน้อง พี่น้องมาก็แจกกันไปสี่หลังห้าหลังเนี่ย ก็เริ่มเบาแล้วเนี่ย เหลือไม่เท่าไรแล้ว ก็หลายหลังเนาะ แจกกันกินเนาะ สี่หลังห้าหลังเนี่ย พี่น้องกันเนี่ย ก็พอได้กินอยู่ พามาดูรอบๆ บ้านเนี่ยแกเอ้ยเนี่ย มะนาวมาถูกฝนก็จะเอาน้ำรดมั่ง ไม่รดมั่ง ก็ปล่อยธรรมชาติ ช่วงนี้เขายังแล้งอยู่แกเอ้ย แถวบ้านเนี่ย ตกมาทีเดียวก็หายจ่อยไปเลยฝนก็ คลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนเด้อ จากช่องพรไพศาลชาแนล ขอบคุณที่เข้ามารับชมช่องไพศาลชาแนล ไงก็จะมีคลิปดีๆ ก็จะมาลงให้ดูเรื่อยๆ เด้อ ขอบคุณมากๆ ช่วยกดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ ใบมะกรูดให้ด้วยเด้อ ขอบคุณมากๆ ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ